อ่าครับ สวัสดีครับ เจอกันยามเย็นครับ ไม่เย็นแล้วล่ะ <laughs> จะค่ำแล้ว ประมาณ ใกล้จะหกโมงแล้วครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูครับ ช่วงนี้ซ่อมรถเยอะ รถมีปัญหาเยอะเลย โดยเฉพาะช่วงปากครับ ปีนี้เกี่ยวยากด้วย จมหลายรอบนะครับ เกี่ยวเสร็จนี่ก็จะกลับบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าจะจอดรถไปไหนนะ เอ่อ ไม่อยากเกี่ยวกลางคืนเท่าไหร่ กลัวมันหล่ม แต่นี่เกี่ยวยากครับ ปีนี้ พรุ่งนี้ก็จะเกี่ยวนี่ครับ ฝั่งตรงกันข้ามนี่แหละ อันนี้น่าจะสามไร่มั้ง ไร่นี้นี่ ไม่มีกันแทด้วยนะ ใหญ่ๆเลย ดู ไม่เหมาะกับหกแปดเราเลย <laughs> นี่เหมาะกับรถใหญ่ครับ แต่ว่าเราได้งานเราก็เกี่ยวเหมือนเดิม วันนี้คันด้วยมีดหลวม อย่างมากเลยครับ สั่นแรงมากเลย ปากจรวดนี่หักเป็นว่าเล่นครับ แต่ก็พอเกี่ยวได้ เปลี่ยนไปแล้วก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนกับลุงครับ ขับมาทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้ว เลยเปลี่ยนกับลุงหน่อย ดันครับ ไม่ดันดิ สายพานตัวเดินหย่อนครับ วิ่งได้แค่นี้แหละ <laughs> ต้องไปเร่งครับ สปริงล้าหมดแล้ว ต้องไปเปลี่ยนสปริงใหม่ด้วย เดี๋ยวกลับบ้านไป ทำการแก้ไขใหม่ ให้มัน ดีกว่าเดิม ให้มันแรงกว่าเดิมครับ สายพานมันหย่อน ไปเกี่ยวหน้าหลุมเมื่อกี้นี่ เกือบไม่รอดครับ บืนตายเลยครับ หกแปดเรา <laughs> เจ็ดเกี่ยวคู่กับเจ็ดสิบนะครับวันนี้ แต่ว่า เออ เขาแยกไปเกี่ยวอีกที่แล้ว เอามาเกี่ยวด้วยกัน เพราะว่า กลัวมันหลุมครับ แต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะ ระหว่างเกี่ยวตอนเกี่ยวกับเจ็ดสิบอะ เพราะว่ารถมีปัญหาครับ ซ่อมอย่างเดียว นี่แหละเพิ่ง วันนี้ก็ โซ่ออกเกอร์หลุดครับ มันโซ่มันนานแล้ว มันเลยตกครับ มันรวมหมดแล้วโซ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนด้วย เกี่ยวอยู่ดีตกครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว ไม่ไหวอ่ะ ดูท้องฟ้ายามเย็นด้วยครับ มืดตึ๊ดตื้อ ตรงอื่นไม่มีปัญหา ปีนี้มีปัญหาแต่ช่วงปากนี่แหละ โซ่ราวโน้มตกจน เพลาออกเกอร์คดครับ เลยเปลี่ยนใหม่ด้วย ปีนี้ซ่อมหมดไปเยอะแล้วครับ ไม่คิดว่ารถจะ อันนี้ขนาดนี้นะ ตอนแรก ตอนทำใหม่ๆก็เกี่ยวดีอยู่หรอก พอมาถึงช่วงประมาณร้อยไร่นี่แหละ ประมาณนี้แหละมั้ง น่าจะได้ถึงร้อยแล้วอะ เริ่มเริ่มมีปัญหาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะทำการแก้ไขใหม่ เดี๋ยว ข้าวใหญ่มามัน จะไม่ทันงานครับ อันนี้ก็ได้แบ่งเขาเกี่ยวด้วยนี่แหละของเจ็ดสิบ เอาเขามาเกี่ยวด้วยแบ่งงานกันไปด้วยครับ เขาว่าง เพื่อ ติดลมครับช่วยๆกัน แต่ว่าเอาเขามารถเราดันเพครับ ตอนเขาไม่มารถ เราขี่เอาสบายมากเลย <laughs> ถ้ามีถ้าไม่มีต้นไม้เหมือน ฝั่งนี้นี่ เกี่ยวง่ายมากเลย ต้นไม้เยอะ ตรงนั้นเป็นพุ่มเลย แล้วก็มีหนึ่งสอง สาม สี่ห้าครับห้าต้นต้นไม้เกี่ยวยาก แต่ว่าปีนี้ ปีก่อนนี่ มีเยอะกว่านี้ครับ ไร่เดียว เอ้ยไม่ใช่สิ นา วิ่งเดียวนี่ ต้นไม้เป็นสิบครับ สิบไม่พอมีแตนด้วย เอาไฟหลุดโอ้ไฟหลวม ถ่ายอัปเดตให้ดูเจ้าหกแปดแล้วเฉยครับ ลมหนาวมาแล้ว เริ่มเย็นแล้วอาบน้ำได้ไหมนี่ ไงเจ้าหมาน้อย ไม่น้อยสิ เอาเป็นขี้เลื้อนหมดเลย มาดูใกล้ๆกันครับ ขี้เกียจลงไป ไม่ลงหรอกคันน้ำลึก เดี๋ยวเกี่ยวอยู่ข้างทางด้วย วันนี้น่าจะเพิ่งได้ประมาณสิบไร่ครับ รถมีปัญหา หกแปดมันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเจ็ดสิบเขาจะทะลุยี่สิบแล้วเจ็ดสิบ โอ้ย เดี๋ยวนี้เวลา ห้าโมง ห้าสิบสองนาทีครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เอาไฟ แอล อี ดี มาใส่ ตรงอันนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ย มันไม่สว่างอ่ะเปลี่ยนเพิ่งซื้อมาปีที่แล้วนะพอมาปีนี้เหลืองไม่สว่างเลย ซื้อมาตั้งสองร้อยห้าสิบเนี่ย เดี๋ยวปีนี้จะต้องสั่งใหม่มั้ง ไม่รู้ว่าจะได้เกี่ยวกลางคืนเท่าไหร่ด้วย น่าจะเท่านี้ก็น่าจะพอเกี่ยวได้อยู่หรอก ถึงเวลาน้องก็แอดอาดแอดอาดอยู่ครับตอนนี้ต้องการน้ำมันด่วนไม่ได้ หยอดน้ำมันหลายวันแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ลูกปืนด้วย ถอยเก็บมาเลยครับพอดีหกแปดมัน เป็นรุ่นเลี้ยวยากนิดหน่อย ถ้าต้องวนแคบๆมันไม่ ฟืดฟาดเหมือนรถใหม่ด้วยแล้วก็เหมือนเจ็ดสิบ รถมันเก่าแล้วแท็กมัน ช่วงล่างมันเล็กครับ เลย เลี้ยวยากเพราะอย่างมันเป็นอุ้มด้วยมันหนักข้างหนึ่ง ไป ไป เอาครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะครับมา ฟังบ่นเล่นไปนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร นานทีจะได้เกี่ยวนาแห้งๆครับ เมื่อกี้ไปเกี่ยวมานี่ มีแต่น้ำครับดินทรายเหมือน คนเหยียบนี่ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยเหมือนจะเป็นดินสมองแต่ว่ารถก็ไม่จมนะ แต่ว่าตอนมันเลี้ยวนี่มันมิดแท็กเลยมันกดลงไป เอาครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ จบเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับผม